เมียขึ้นรอเลยลูกโอ้เมียวรอรับพัสดุเลย ครับ พี่เมียขึ้นไปรอรับพัสดุเลยโอ้เก่งเก่งเก่งเมียเก่งจังเลย นั่งเฝ้ารอตรงนี้มีพัสดุมา พัสดุมาส่งถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง1กล่องครับ1กล่องเนาะ แม่เหมียวลุกก่อนได้ไหมครับลูกผมปู่ขอ เปิดกล่องกันลูกเนาะขอแกะกล่องกันนะครับ ลงกันลูกเลยใครอยู่นี่นี่ ใครอยู่นี่ของปู่กัน เพชรดำน้อยลงกันลูกปู่เปิดกล่องกันนะลูก เปิดกล่องแล้วน้องเหมียวเปิดกล่องแล้ว ครับเป็นอาหารน้องน้องเหมียว เป็นอาหารน้องน้องเหมียวนะอาหารเปียกน้องน้องเหมียว ส่งมาจากคุณโยมบรรดาเชี่ยวสกุลวังทองหลางกรุงเทพ ครับเป็นอาหารเปียกน้องเหมียวที่น้องเหมียวเคยกินประจำประจำนะตอนนี้ได้ มาส่งแล้วส่งถึงหลวงปู่กิจเนาะ จากคุณโยมวรรณดาเชี่ยวสกุลวังทองหลางขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำชูให้คุณโยมวรรณดาเชี่ยวสกุลพร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทินสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภัทวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ ถ้ามีเมียหลวงปู่แกให้กินนะลูกนะ ปู่ให้แกให้กินนะครับ หลวงปู่แกให้กินนะครับ น้องเหมียวกินกันแล้วกินกันแล้วกินกันจุ๊บจับจุ๊บจับ กินกันเหมียวเล็กเหมียวเล็กก็กินเหมียวเล็กก็กินเหมียวใหญ่ก็กินครับกินด้วยกันเลยเนาะ กินด้วยกันเลยอันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเติมให้ใหม่ครับ ครับ เด็กๆก็ชอบกินนะเพราะอาหารเปียกกินง่าย กินง่ายกินหอมรสอร่อยครับ น้องๆเหมียวก็กินอยู่ประจำครับขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวปู่เติมให้ใหม่ลูกเนอะเดี๋ยวจะให้ใหม่นะครับ ก็ยังมีอีกหลายเหมียวที่ไม่ได้ เอามากินเนาะนอนหลับอยู่ นอนหลับอยู่ก็ให้น้องๆเหมียวที่มารอมารับพัสดุอยู่ตรงนี้ได้กินกันเนาะ ครับขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ น้องๆ เหมียว เหมียวที่ยังไม่ได้ตื่นมากินไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราถึงเวลาอาหารก็ได้กินอยู่เนาะ <laughs> ได้กินทุกเมียวทุกเหมียวเลย สาธุ สาธุ ครับ ซึ่งคุณโยมวรดาก็ได้จัดส่งอาหารมาให้น้องๆ เหมียวทุกๆ สัปดาห์เนาะ นอกจากนี้ก็ยังได้สมทบปัจจัยในการช่วยจัดซื้อจัดทำห้องน้องๆ เหมียวด้วย บ้านน้องๆ เหมียว ให้จัด <laughs> ส่งปัจจัยมาช่วยซื้ออาหารไก่ ให้อาหารซื้อข้าวให้น้องๆ ไก่ด้วยเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ